ข่าวด่วนนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ บอสนุผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหค ถึงกับทนไม่ไหวนะครับ เมื่อมีแฟนคลับของน้องธิดาลาวคนหนึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นครับทุกคนต้องขอชื่นชมวงหมอลำเสียงวิหค เปิดฤดูกาลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สมศักดิ์ศรีมากๆ ฉากแสงสีเสียงเวทีนี่คือจัดเต็มมากๆครับ แฟนๆหมอลำนะครับรวมถึงแฟนๆหมอลำเสียงวิหค ก็ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าปีนี้นะครับหมอลำเสียงวิหค ยิ่งใหญ่อลังการสมหน้าสมตาเจ้าภาพที่ว่าจ้างอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคน เมื่อคืนนี้น้องอาอายเสียงวิหคโอ้โห โหนสลิงออกมาเลยครับทุกคนกลายเป็นไวรัลแล้วก็กลายเป็นกระแสกันไปสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับทุกคนมีดราม่าเบาๆเนาะเมื่อบอสนุนะครับหมอลำเสียงวิหคเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับหลังจากที่มีแฟนคลับของน้องธิดาลาวครับทุกคนได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นประมาณว่ามั่วไปหมดเดินขวักไขว่แย่งซีนกันเอง เป็นการแสดงที่ดูไม่ค่อยสวยงามเลย ไม่ควรปล่อยให้ศิลปินมาชนกันแบบนี้ คนร้องเสร็จแล้วควรไปยืนข้างหลัง ให้คนที่กำลังร้องเนี่ยแสดงให้เสร็จก่อน ค่อยออกมาด้านหน้าเวที หรือจะมารับเงินรางวัลต่างๆ ก็จัดเป็นคิวๆไป ไม่ใช่ตัดหน้ากันแบบนี้ คนตั้งใจมาดูน้องธิดาลาว คงหงุดหงิดหัวใจไม่น้อยนะครับ นี่คือข้อความที่ชาวเน็ตท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็น ก็คือประมาณว่าน้องธิดาลาวเนี่ยขึ้นมารับเชิญ แล้วก็มีการร้องเพลงอยู่นะครับ ปรากฏว่ามีศิลปินท่านหนึ่งครับทุกคนก็คือรับทิปอยู่หน้าเวทีเหมือนเป็นการแบบรับทิปอยู่ แต่ธิดาลาวก็กำลังร้องเพลงอยู่ประมาณนี้นะครับนะทุกคนจนทางด้านบอสนุเนี่ยทนไม่ไหวเลยครับ ได้แคปข้อความนี้มาลงโซเชียลพร้อมเขียนข้อความบอกว่ามึงฟังเด้อหลานมาขึ้นเวทีกูฟรีกูไม่ได้จ้างมา กูจะให้ขี่คอกันรับเงินก็ไม่ผิด มึงจะดราม่ามึงจะพูดแบบนี้ หาโคตร โคตรมึงหรอนะครับ นี่คือข้อความที่บอสนุกับทุกคนได้ลงเอาไว้บนโซเชียลนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แปลว่าน้องธิดาลาวเนี่ยทางด้านบอสนุครับทุกคนไม่ได้เหมือนกับจ้างมานะครับบอสนุก็ชี้แจงแบบนั้นเหมือนกับน้องมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ แล้วก็มาขึ้นวงหมอลำที่ตัวเองชื่นชอบนั่นเองครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีครับว่าน้องธิดาลาวเนี่ยก็มีพี่อ๊ะอายนะครับเป็นไอดอลเช่นเดียวกันนั่นเองครับทุกคน จริงๆแล้วประเด็นนี้เนี่ยก็คือ เอฟ ซี แหละไปดราม่าเนาะทุกคนจริงๆเด็กไม่มีอะไรหรือว่าน้องอาจจะไม่ได้รู้เรื่องด้วยซ้ำเกี่ยวกับประเด็นนี้เนาะทุกคนสำหรับการแบบว่าร้องเพลงอยู่แล้วมีคนรับทิปอยู่หน้าเวทีอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบ ชาวเน็ตก็คือเหมือนกับขัดใจนั่นแหละครับทุกคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่เข้าไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนต่างคนต่างความคิดแต่อุ้มข่าวกระแสมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยว่าเหตุการณ์แบบนี้นะทุกคนเนาะอย่างสมมติว่าศิลปินคนหนึ่งที่ร้องเสร็จแล้วเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีมารอให้กำลังใจแบบนี้ครับทุกคนพอเขาได้รับรางวัลน้ำใจแล้วครับทุกคนแล้ว เอฟ ซี คือแบบหลั่งไหลเข้ามาทำให้ศิลปินเนี่ยไม่สามารถเข้าไปหลังเวทีได้ นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเกรงใจ เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีใช่ไหมครับส่วนคนที่ร้องเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปนี่ก็มองว่าสำหรับอิมนะครับไม่ได้ติดอะไรเนาะทุกคนอันนี้ไม่ได้ติดอะไรเลยนะสำหรับศิลปินที่ร้องไปแล้วรับทิปด้านหน้าเวทีก็ก็ไม่ได้ติดนะเพราะว่าโชว์ก็ยังดำเนินต่อไปแล้วก็สคริปต์จะได้ลื่นไหลถูกไหมครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็บอสนุก็ออกมาพูดแล้วก็ตอบชัดเคลียร์ชัดแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือลูกๆเนี่ยก็คือเขาอยากจะขึ้นมาแสดงนะครับมารับเชิญแล้วก็อยากจะมาหาประสบการณ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางด้านบอสนุก็บอกว่าคือจะให้แบบมารับพร้อมกันเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือว่าไม่ได้อะไรเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับก็ล้วนแล้วแต่เป็น เอฟ ซี เสียงวิหคอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนคือจะดราม่ากันส่วนใหญ่จะเป็นชาวเน็ตที่มองอยู่ข้างนอกนั่นเองครับแต่ด้านหน้าเวทีเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันบ้างครับก็คัดคัดมานะจากคอมเมนต์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับบางคนก็บอกว่าฟังเด้อนะครับ เอฟ ซี ของน้องธิดาลาวไปตั้งวงให้กับน้องเลยนี่นะครับทุกคน เอฟ ซี ก็คือไปคอมเมนต์ถล่มกันสองฝั่งกันเลยทีเดียวนะครับบางคนก็บอกว่าถ้ามีแฟนคลับแบบนี้ศิลปินก็คงจะปวดหัวเลยนะนะครับรู้ไหมว่าศิลปินเนี่ยเขามาขึ้นเวทีนะเพื่ออยากจะหาประสบการณ์ เอฟ ซี ก็ต้องใจเย็นๆนะ